เตรียมแปลงกันทุกคน หว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ หว่านเมล็ดพันธุ์ผัก เตรียมแปลง ก่อนจะหว่านเมล็ดก็ต้องเตรียม แปลงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็สิรดด้วยน้ำ รดน้ำให้เปียกชุ่มซะก่อน ก่อนที่เอาเมล็ดพันธุ์มาหว่าน การลงเมล็ดผักปลูกใหม่ นี่ก็คือเมล็ดเตรียมที่เอามาหว่านลงในแปลงปลูกใหม่นี่ เอาลงเมล็ดกันทุกคน สิบ่ลงหนา ลงหนาแล้วเวลาเกิดเป็นต้นกล้าแล้วนี่ แน่นแปลงเบียดกัน มันมากก็สิติดเชื้อโรคง่าย มีช่องว่าง สามารถที่แดดตกถึงพื้นได้ เป็นการ ระบายอากาศได้ จุดใดอากาศบ่เข้าถึง เป็นจุดที่อับหลายก็ ผักก็บ่โต อาจสิติดเชื้อ อาจสิตายเลย ดูแลยาก ทั้งในครัวทั้งแปลงเลย ตัดผักชุดเก่าไปแล้วก็ต้องลงชุดใหม่ เพื่อมีผัก เติบโตหมุนเวียนไป กินอาหารได้ตลอดทั้งปี